สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ไม่ได้ออกทะเลพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ออกทะเล ลมมันแข็ง วันนี้อยู่บ้านเนี่ย ปลูกดีปลีอย่างนี้เราก็ปลูกพริกนะพี่น้อง เราไม่ต้องใช้ที่มาก เราใช้อย่างนี้เราก็ปลูกได้อยู่ได้กินนี่พี่น้องนะ สวยงาม เราปลูกด้วยถาง อย่างเงี้ยเนี่ย ดอกแคดอกเคอเราก็ปลูกด้วยอย่างนี้เราได้กินพี่น้องเลยเนี่ย เป็นลูกดกอย่างแรงเลย ไม่จำเป็นเราจะไปทำนั่น เราเอาใส่ถางใส่อะไรแล้วตั้งไว้อย่างนี้เนี่ย ลูกดกทุกต้นเลย เนี่ยถางของเรา ใส่ไว้อย่างนี้พี่น้อง แล้วก็ขุดหลุมฝังหน่อยๆ นี่ก็ลูกอึก จะหมดพันธุ์ไปแล้ว สมัยนี้จะไม่มีแล้ว อนุรักษ์ไว้ลูกอึก เนี่ย เป็นหน่วยเป็นนั้นทุกๆต้นเลยพี่น้องเนี่ย ดอกอย่างแรง เราไม่จำเป็นต้อง เนี่ยกำลังเพาะถางไว้อยู่เนี่ย เพาะใส่ถางไว้ ใส่ถางไว้นี่ เดี๋ยวเราก็ขยายออกจากนี้ เรามาตั้งเรียงไว้ ลูกนี่ก็ดกๆทั้งนั้น นี่เป็นพริกขี้หนูเนี่ยกำลังแตกลูก ไอ้ขี้หนูนี่แล้วก็อนุรักษ์ไว้กัน ขี้หนูไทยเนี่ย ลูกกำลังออกเป็นดอกเป็นเต็มไปหมดนี่ เราใส่ถางเงี้ย ฝังไงพี่น้องนะ เนี่ยเราไม่จำเป็นเนี่ย ลูกดก ใส่รดน้ำรดอะไรก็ไม่เปลือง เนี่ยลูกดกทุกต้นเลย น้ำท่าเราก็ไม่ต้องรดมาก เราใส่ในถางไว้ ถาไว้อย่างนี้ เรารดนิดเดียวก็อยู่ได้ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ไม่ไปไหน ดูลูกๆ พริกขี้หนูเนี่ย พริกขี้หนู ต้นมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อย มันอนุรักษ์ไว้ได้ ขี้หนูพันธุ์นี้ พันธุ์ไทย พันธุ์สมัยโบราณของเรา เราดีปลีกะเหรี่ยง เราปลูกไว้พี่น้องเอ้ยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรให้มากๆ เราเอาไว้อย่างนี้ ลูกต้นๆนี่ดก เราไม่จำเป็นจะไปใส่อะไรให้มันมาก เรามีที่นิดเดียว เราก็ปลูกให้เป็นแถวเป็นแนวไว้อย่างนี้ก็ได้กินนะพี่น้องนะ เราไม่ต้องซื้อต้องหาไป ว่าเราใส่ถางอะไรละกอละแกแล้วก็ปลูกไว้ใส่ถางเหมือนกัน กำลังจะงามขึ้นมาดีปี ปลูกใส่ถังอะไรไว้ เนี่ย มะละกอแล้วก็ปลูกใส่ถัง อันนี้ว่าก็ลูกกำลังจะเป็นเนาะ สวยๆ งามๆ ปลูกไว้ข้างเลินข้างสวนยางของเราอย่างเงี้ย ได้กินพี่น้องเอ้ยนะ ไม่จำเป็นจะทำ เราจะไว้อยู่ไว้กิน ดอกไม้ ดอกอะไรแล้วก็ปลูกใส่ถางไว้อย่างนี้ ได้กินพี่น้องเอ้ย ใส่ถางใส่อะไรไว้ แต่ไม่จำเป็นต้องมาก อย่าได้ซื้ออยู่ซื้อกินนะพี่น้องนะ ทำไว้ตามสวนหยอกสวนยางอะไรอย่างนี้ ก็งาม ธรรมชาติดี สวยๆ พี่น้อง ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเรือนของเราอย่างนี้ อยู่ได้กิน นะ ไม่จำเป็น <laughs> เราไม่ต้องซื้อต้องหาอะไรมากมาย ใส่ปุ๋ยเราก็ไม่ไปไหน มันอยู่ในถางเนี่ย ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้วันนั้นก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกครับ ไม่ได้ออกทะเล อยู่บ้าน ถ่ายคลิปที่บ้านวันนี้ สวัสดีครับ